All right, so here we are in front of the uh, elephants.
มีใครเคยเห็นคลิปนี้บ้างไหมครับ
And
คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปธรรมดาคลิปหนึ่งครับที่ชื่อคลิปว่า
what these guys
Me at the Zoo หรือในภาษาไทยเนี่ยก็จะแปลว่าตัวฉันในสวนสัตว์ เนื้อหาในคลิปเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณว่าชายคนหนึ่งกำลังบอกว่าช้างด้านหลังเขาเนี่ยมีงวงยาว
And that's that's
แต่คุณจะคิดยังไงว่าถ้าผมบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่มีมาใน YouTube คลิปนี้เนี่ยถูกลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้า ลงโดยนายจาวิด ราคิม ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ก่อตั้ง YouTube ขึ้นมา ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า มีชายอยู่ สาม คนได้แก่แจ็ค เฮอร์ลีย์ สตีฟ เชง และยาวิด คาริม สามคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานบริษัทของ PayPal แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย eBay ได้เข้าซื้อกิจการของ PayPal ทำให้ทั้งสามคนเนี่ยได้รับเงินโบนัสจาก eBay เช่นกัน ทั้งสามเลยเอาเงินนี้เนี่ยมาเป็นทุนในการสร้าง YouTube ซึ่งเขาก็ได้สร้างได้สำเร็จ และต่อมาเขาก็ได้ขายให้กับ Google ในปี สองพันหก ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในตอนแรกแล้วเนี่ย ทั้งสามเนี่ยต้องการที่จะให้ YouTube เนี่ยเป็นเว็บไซต์สำหรับการหาคู่ออนไลน์ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเว็บ Hot or Not ก็ไม่แปลกที่นายยาวิคาริม เขาจะพูดถึงงวงของช้างที่อยู่ด้านหลัง เขาอาจจะพูดถึงงวงของเขาก็ได้ แต่ต่อมาเพียงไม่กี่สัปดาห์เนี่ย วันหนึ่ง ยาวิดคาริมเนี่ยต้องการที่จะหาวิดีโอการแสดงของเจเน็ตแจ็กสันบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่เขากลับหาไม่เจอ และนายแจ็คเฮอร์ลี่กับสตีฟเชงก็ต้องการที่จะส่งวิดีโอผ่านอีเมล แต่ปรากฏว่าส่งไม่ได้เพราะไฟล์มีขนาดใหญ่เกินไป ทั้งสามเนี่ยจึงคิดที่จะเปลี่ยนให้ YouTube เนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเผยแพร่วิดีโอ จนมาถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็มีการอัพคลิปต่างๆมากมายใน YouTube โดยผู้คนต่างๆ ซึ่งเราก็จะเรียกคนเหล่านั้นว่ายูทูบเบอร์ ซึ่งก็จะมีอยู่ช่องช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง T-Series เป็นช่องที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกณตอนนี้ณวันที่อัพคลิปนี้ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านคน เนื้อหาในคลิปเนี่ยก็จะเป็นพวกเพลงแล้วก็ซีรีส์หนังต่างๆของประเทศอินเดีย และถ้าหากพูดถึงในประเทศไทยเนี่ยช่องที่มีผู้ติดตามมากที่สุดก็คือช่อง Workpoint Official หลายคนก็คงรู้จัก Workpoint เป็นกันอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นบริษัทบันเทิง ก็คงไม่แปลกที่จะมีผู้ติดตามมากถึง สามสิบสี่จุดหก ล้านคนในปัจจุบันที่อัพคลิปนี้ ซึ่งในระบบของ YouTube เนี่ยก็จะมีระบบสำหรับการนับยอดไลค์แล้วก็ dislike ด้วย ทำให้ก็จะมีการจัดอันดับคลิปที่มีไลค์เยอะที่สุดและ dislike เยอะที่สุด ซึ่งคลิปที่มีไลค์เยอะที่สุดเนี่ยตกเป็นของ เอ็ม วี เพลง Despacito ซึ่งมีจำนวนไลค์ถึง สี่สิบจุดหก ล้านไลค์เลยทีเดียว ส่วนคลิปที่มียอด dislike มากที่สุดในโลกตกเป็นของ YouTube Rewind สองพันสิบแปด มียอด dislike มากถึง สิบแปด ล้าน dislike เลยทีเดียว ต้องบอกกันว่า YouTube Rewind เนี่ยเป็นคลิปสำหรับการเฉลิมฉลองในสิ้นปีของ YouTube ดังนั้นเนี่ยก็จะรวมไปด้วยเทรนด์แล้วก็เพลงฮิต สิ่งที่ฮิตต่างๆในปีนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในคลิปนั้นเช่นกัน แต่เหตุผลที่ว่า YouTube Rewind สองพันสิบแปด เนี่ยถือเป็นคลิปที่มียอด dislike มากที่สุดในโลกนั่นก็เพราะว่า PewDiePie เนี่ยไม่ได้ไปปรากฏตัวในคลิปนั้นด้วย ต้องบอกก่อนว่า PewDiePie เนี่ยเป็นหนึ่งในสามของยูทูบเบอร์บนโลกที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก ปัจจุบันเนี่ยเขามีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมคนหลายคนถึงไม่ชอบคลิปนี้ ซึ่ง YouTube เนี่ยก็มีการจัดอันดับสิ่งที่คน search มากที่สุด หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ how to หรือวิธีการทำจุดๆๆก็อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ how to draw หรือวิธีการวาดนั่นเอง สอง คือ how to pronounce หรือวิธีการออกเสียง สาม คือ how to delete Instagram หรือวิธีการลบ Instagram สี่ คือ how to tie a tie หรือวิธีการผูกเนคไท ห้า คือ how to train your dragon หรือวิธีการฝึกมังกร ซึ่งเป็นชื่อหนังนะครับ ทุกคนเคยดูรายการ The Masked Singer ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยดูอย่างแน่นอน แต่ว่าครั้งนึงเนี่ย เพลงที่หน้ากากหอยนางรมร้องก็คือเพลงตากธุลีดินเนี่ย เคยเป็นหนึ่งในคลิปที่มาแรงที่สุดของโลก โดยวัดจากหลักเกณฑ์ความสนใจของคลิป ไม่ว่าจะเป็นจากคอมเมนต์ ยอดไลค์ ยอดแชร์ และการกลับมาดูซ้ำๆของผู้ชม ทำให้คลิปนี้เนี่ยเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาแรงที่สุดในโลกในตอนนั้น ซึ่งถูกอัปโหลดในปี สองพันสิบเจ็ด